ที่จังหวัดพิษณุโลกครับมีการจัดตลาดนัดขยะรีไซเคิลครับขับเคลื่อนนโยบายพิษณุโลกเมืองใช้ประโยชน์จากขยะครับ ที่ศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกครับนายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเปิดกิจกรรมตลาดนัดขยะรีไซเคิลครั้งที่ 3 เพื่อสร้างความรู้ความตระหนักนะฮะในการจัดการขยะและผลักดันให้เกิดความร่วมมือ สร้างการมีส่วนร่วมจากทุกส่วนราชการในการจัดการขยะอย่างยั่งยืนกำหนดให้มีการขับเคลื่อนดำเนินงานครับพิษณุโลกเมืองใช้ประโยชน์จากขยะครอบคลุม 6 เป้าหมายนะครับกลุ่มเป้าหมายได้แก่ครัวเรือน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถาบันการศึกษา ศาสนสถาน ส่วนราชการ ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ และตลาดสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้การดำเนินการบริหารจัดการขยะของจังหวัดพิษณุโลกเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมครับ
แน่นอนนะครับว่าในงานนี้เองต้องมีบริษัทวงพาณิชย์มารับซื้อขยะรีไซเคิลและเป็นวิทยากรในการถ่ายทอดองค์ความรู้เทคนิคการคัดแยกขยะรีไซเคิลให้กับผู้ร่วมกิจกรรมกำหนดขึ้นมานะครับว่าในสัปดาห์ที่ 2 ของแต่ละเดือนจะมีกิจกรรมนี้ขึ้นมา อันนี้ก็เป็นตัวอย่างดีๆนะครับสำหรับเรื่องของการรีไซเคิล reduce reuse recycle สำหรับขยะ ดังผู้บริหารบริษัท
ครับ
วงพาณิชย์ได้เคยกล่าวครับว่า บนโลกนี้ไม่มีขยะมีแค่ทรัพยากรที่อยู่ผิดที่ผิดทางเท่านั้นเองนะครับ